ค่อยนอนพุรัก
กำลังไลฟ์สด
อ้าว ใครโทรมา
ไม่สะดวกคุยไลฟ์สดกัน ป้าท้ายบ้านขึ้นไลฟ์แล้ว
คือเลยคะ ศูนย์นะคน
โอเค มันยังก็เป็นอย่างนั้น
ศูนย์คน
ทำไมมันเป็นยังไง มันมืดบ่
นะ มันไม่ได้มืด
มันเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ อ้าว
ค่อยดี
ใครมาเนาะ คุณเบิร์นบีสวัสดีค่ะ
อยู่ใน ในในในไอ้เล็กๆอันนั้นนะเออหนูวางไว้ตรงแก้วนั่นน่ะในรถ
คุณมนทาเรือนไทยสวัสดีค่ะโอ้ยปูหนึ่งนาทีคุณดูหกสิบเอ็ดคน เฮ้ย
ค่อย ได้ คุยกับเขา
ปูลองกินกาแฟนี่ดูที่มันจะแซ่บป่ะ
เมื่ออื่นพอละ
ไม่อื่นจ้ะ
เขากับตัน ลุง ลุงอนุวัฒน์ ลุงอนุวัฒน์
โอ้ย
ป้าแตน ป้าแตน สามัคคี ป้าแตน
โอ้ยเดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี จ๋าคุณโอโป้สวัสดีค่ะ ป้าแตน
ว่าเขาให้สิทธิ์
ป้าแตนเป็น
เป็นสาม
ยังไงบ้างคะอ๋อป้าแตนกลับไปหาน้องน้ำมนต์นะคะอืม สวัสดีนะคะ คุณปริศนาสวัสดีค่ะคุณโอโป้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านเป็น
ลุงพันธุ์
กำลังใจไปกับ
เราช่วยกัน
ลุงช่าง ป้าสวนผักนะคะค่ะ
ที่แล้วแม่ก็
ขอบคุณนะคะคุณคุณอะไรเนาะนี่เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านก่อน
เขาบอกไม่เป็นอะไรหรอก
อีแบตเตอรี่ก็หมดเอฟซีเออ
ปะกันตัวเฉยๆ
วันนี้ป้าที่บ้านไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
หลักทรัพย์ ทรัพย์สิน
เอฟ ซี
ของเขาเอง
แบตก็จะหมดแบตก็จะหมด เฮ้ยไปยังไงบ้างยาย
อยู่ด้วยกัน
กลับนาหรือยังเห็นแต่ ดูไม่นี่
ก็ยังทำ
เออมาแล้วตึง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  ไม่รู้ว่ามันอ่านข้อมูลหรือเปล่านะคะพี่ เอ้ามันทำไมเป็นภาษา เป็นภาษาอะไรว่าอิหรัก
ก็ มาให้ มา ดูเจ้าของ
เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี จ๋า
ดู
ป้าที่บ้านต้อง
ไม่ ไม่
ปอนเปลี่ยนปุ๊บไปตรงไหนไทย
ฉันก็
ลองดูนะคะลองดู
ไม่ก็ได้
คุณธิดารัตน์สวัสดีค่ะ
จริง
ปริศนาสวัสดีนะคะคุณเอมอนสวัสดีค่ะ คุณอะไรนะ คุณสำราญสวัสดีนะคะ
ก็
อ่าป้าดากับจำปาดงกับใครกับป้าสวนผักค่ะ
ของที่อยู่ด้วยกัน
กับกับป้าเบามืดนะคะอืม
ใช่
คุณโอ
โลกนี้
โออาร์นะคะสวัสดีนะคะคุณวิไลวัน สวัสดีค่ะ ป้าแตนเป็นยังไงบ้างป้าแตนก็อ่า ก็สบายดีนะคะอืม อยู่โรงแรม หรือคะใช่ค่ะเราพวกเรายังนอนอีกหนึ่งคืนนะคะอีกหนึ่งคืน เพราะว่าอ่าพรุ่งนี้เช้า เราก็จะไปอ่า เดินเรื่องประกันตัวลุงนะ
โชคดีก็ไม่ทำ
คุณสุการดาสวัสดีค่ะ เพราะว่าวันนี้
ยาว
ประกันไม่ทันนะคะ คุณวิไลวันสวัสดีค่ะ คุณอัมพรสวัสดีค่ะ สุภาวดีสวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตุ๊กสวัสดีค่ะ คุณยาโชยสวัสดีค่ะ คุณ อ่าชุมชุมพรนะคะ ใครอยู่กับ ป้าคะ ป้าท้ายบ้าน ใครอยู่กับป้าคะ ก็วันนี้กลับนะ มี มี มีมืด อ่า ป้าแตน ป้าดา
มิว
หมิว เนาะใช่ไหมปุ๊เออ
อืมใช่แอนก็กลับกกอก
เออแอมก็กลับกกอก
พรุ่งนี้แอนก็มาไปรับแอนที่กกอกก็มา
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มากันอีกนะคะ เออ วันนี้ประกันตัวไม่ทันเลยค่ะ คุณรัตติการสวัสดีค่ะ คุณสิริประภานะคะ สวัสดีค่ะ
แม่
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกแล้วค่ะสิ คุณกุหลาบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าไทยบ้าน สงสารลุง
อะไรส้มตำ
ป้ามากเลยแต่ยังเป็นไม่เป็นเป็นกำลังใจให้ลุงป้าใช่ค่ะ
แม่
ก็เราก็ยืนส่งลุงจนสุดท้ายนะคะจี คุณแสงสวรรค์นะคะ สวัสดีนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำคลิป แม่มาจากช่องอิสระ โอ้ขอบคุณนะคะ คุณประภาชัย แดนนะคะ สวัสดีนะคะ คุณแดงสวัสดีค่ะ เห็นลุง ชูนิ้วสู้ๆก็ดีใจ ยังได้เห็นลุง คุณธิดารัตน์สวัสดีค่ะ
ไปอาบน้ำก่อน
คุณเคโอสวัสดีค่ะ อาบน้ำก่อนเลยไหนว่าจะขึ้นไลฟ์
ไม่รู้ อาบน้ำกันมาขึ้น
ไม่มีอะไรนะคะไอตี
ดูก่อนดูก่อน
คุณบงชกรสวัสดีนะคะอ๋อป้าไทยบ้านยังไม่กลับเนาะ เอ่อหรือจำปาดงล่ะ เสียใจนะอืมค่ะยังไม่กลับค่ะ คุณลินลินสวัสดีค่ะคุณจริยาสวัสดีค่ะ คุณแม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุยกับแม่ซูซาน่าหลังไมค์หน่อยนะ คุณปะปะชัยแดน แดนถนนอะไรสักอย่างเนี่ยอ่านผิดก็กราบขออภัยด้วยนะคะคุณลินลินสวัสดีค่ะ
ปลั๊กมันมีแค่นี้บอกมันยัง
นี่ก็มีนี่ เสียบนั่นเลยแล้วค่อยเสียบนี่ เสียบเลยเออนั่นแหละ
นี่มาเสียบได้
อืม
ระวัง
คุณนุสุนะคะสวัสดีค่ะคุณพองพันธ์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณประภัย สวัสดีค่ะ คุณแม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ ป้าท้ายบ้านคอมเมนต์ ขึ้นไหมคะขึ้นค่ะ สับรานสับรานสับราน คุณแม่ซูซาน่าก็ให้หัวใจพลังบวกนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน คะป้าท้ายบ้าน อยู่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 ที่โรงแรม ซับ มุกดาเนี่ยอยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เมื่อคืน คุณครุกกี้นะคะสวัสดีค่ะ คุณสำอางบอกว่ามีอะไรก็ ขึ้นไลฟ์กับ กันบ้าง อย่างเงียบ
อืม
เออคุยกันเป็นเพื่อน กัน เข้มแข็ง ขอบคุณนะคะตอนอ่า ป้าที่บ้านก็รู้สึกว่าป้าที่บ้านจะขึ้นไลฟ์แค่อ่าไลฟ์แรกมีคนดูเยอะอยู่นะคะไลฟ์แรกก็อ่าตอนเช้าเลยนะ ก็มีอ่า แต่อะไรมาก็ส่องส่องอยู่คนขึ้นได้อยู่แต่มันได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะชั่วโมงหนึ่งป้าที่บ้านก็ลงไลฟ์อ่าลงไลฟ์ ลงไลฟ์ก็อ่า ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สองอีกนะถ่ายคลิปได้สองคลิปมั้ยอืมก็อ่าได้ข่าวก็เลยไม่อยากทำอะไรเลย โยนกล้องทิ้งเลย <laughs> อืม คุณป้านี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าที่บ้านคุณ ที เอ สวัสดีค่ะ คุณนุสุนะคะสวัสดีนะคะ คุณน้ำนิ่งค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าที่บ้านสวัสดีนะคะ
เอา
คุณแซ่กง อ่านผิดก็อย่าว่ากันนะคะสวัสดีนะคะคุณดาราสวัสดีค่ะ
เอา
ป้าอยู่ไหนนี่ป้าอยู่ที่โรงแรมนะคะ
เอา ไม่ใช่ค่อยทิ้ง
คุณขักชัยสวัสดีค่ะฮะ
เอาไม่ใช่ค่อยทิ้งเสื้อผ้าค่อยอยู่ห้องเดิมเหรอ
ทิ้งอยู่ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ไม่ใช่อยู่ห้องเดิมในห้องน้ำเหรอ
อ้าวแกห้อยอยู่ป่ะ
เออหนูก็เก็บแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ทำไมไม่มีเสื้อผ้าเก่า <laughs> งงเลยนี่
ไอ้หมิวได้เอาอะไรมาหรือเปล่า
อืมไม่ได้เอาอะไรเลย
ลองไปถามเคาน์เตอร์ดิ
ชื่อ นี่ ไม่มี
ให้พี่นิวัฒน์ถามดิ
เฮ้ยงง ไม่เป็นไรนะ เสื้อผ้าชุดนอน เขาทำไมไม่ทักเราอะ
อืม
ใช่ไหมเขาต้องทักเรา เขาต้องทัก
อะไรเนี่ยใครขับรถตู้คะเบามืดค่ะ
อันนี้ใส่แล้ววันมา แล้วก็ใส่
คุณบังบอลเหรอ คุณคำใบสวัสดีค่ะ
ค่อยทิ้งไว้
คุณฟ้าหลังฝน คนดัง นอนที่ไหนคะคืนนี้ป้าไทยบ้าน นอนที่เดิมนะคะนอนที่เมื่อคืนนี้อืม
อืม
สวัสดีค่ะยาเพนอืมยังไม่ได้กลับนะเออ ประกันตัวลุง ยังไม่เสร็จ มันค่ำก่อน เลยต้องอยู่อีกคืนหนึ่งนะ
ใช่แล้ว
อืม คุณวัฒนาสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วล่ะไม่เห็นเลย
มีหรือเปล่า
ไม่มี
คุณดำรง
น่าจะลืมในห้องน้ำ
เอฟซี ลุงพลสวัสดีค่ะป้าท้ายบ้าน
ชุดนอนก็รีบ
ช่วยชื่อว่า ตาพล เข้มแข็งอยู่แล้วครับ พรุ่งนี้ก็อ่า ถ้าเราประกันตัวเสร็จก็จะออกมาประมาณ บ่าย บ่ายบ่าย ประมาณบ่ายนะติ คุณนวลตาสวัสดีค่ะคุณพิสมัยสวัสดีค่ะ คุณดำรงบอกว่าคุณ นงนุชสวัสดีครับ ปุ๊งงไปดูเลยปะ
เขาเก็บแล้วนะป่านนี้
คุณซุปเปอร์
ไม่ไรหรอกมันเป็นชุดนอน
ฮอนสู้สวัสดีค่ะ
เป็นกางเกงขาสั้นธรรมดานี่แหละ
คุณนวลตาสวัสดีนะคะ
ทิ้งไปก็ได้
คุณพารดีใช่หรือเปล่า
ไม่มี
คุณมามามานิอะไรเนาะ
ดีนะเอามาสองตัว ถ้าไม่งั้นไม่มีใส่ชุดนอน
คุณมานิ ชั้นบนเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่มนทา คุณบักเบิ้ลบีสวัสดีค่ะคุณดำรงสวัสดีค่ะ คุณดำรงบอกอ่ะพี่ พี่มนทาสวัสดีครับคุณนุช นุจิ ลานุชนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะอ่าไม่หิวข้าวเลย ค่ะชม คอปวดหัวทำใจยากค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี
อืม
คุณจันทนาสวัสดีค่ะ
งงมากเลยนะ
งงมากเลยใช่ไหมปุ๊
งงมากเลยนะว่าเราเก็บหมดแล้วเราลืมได้ยังไง
คุณอาทิตย์เดียวกันนะคะใช่ไหมคะ
เราใส่ผ้าเช็ดตัวออกมา
สวัสดีค่ะพี่กุหลาบเอสสวัสดีค่ะ คุณ น้อยเสริมแสง สวัสดีค่ะ คุณพี่ วิชัยยานะ สวัสดีค่ะ คุณนงนุชสวัสดีค่ะ
เอามาสองตัว
สวัสดีค่ะ รอ กับพร้อมกับลุงใช่ค่ะ คุณสำราญ สวัสดีค่ะ ป้าไทยบ้าน ชิดกลับหรือยัง ชิดพาทนาย ชื่อทนายอะไรนะปุ๊
ทนายอะไรเนาะ ทนายแก่ๆนั่นนะ แก่ๆ
ชิดไปส่งทนายอีกคนนึงนะคะ เราไม่รู้จักทนายนะคะสิเพราะว่าอ่า
เราไม่รู้คนไหนทนายสงกรานต์
เพราะว่าเราไม่รู้ทนายคนไหนนะคะ แต่รู้ว่า ไปส่งทนายนะคะ อ่า แล้วก็ชิดเขาจะเลยไปนอนที่เต่างอยนะคะ ไปนอนที่เต่างอยแล้วเช้าเขาก็จะกลับมาหาพวกเรานะ
นอน
ไปส่งทนายที่สนามบินหรือเปล่าเนาะใช่ไหม
อืม
อืมอืมคุณสำรวยมหาชัยป้าทบ้านชิดกลับหรือยัง ชิดไปกับทนายนะอืม คุณมานีค่ะ เพราะว่าทนายมีหลายคนเนาะ บางคนก็เราต้องไปส่ง บางคนก็เขาก็ขับรถกลับเองเนาะอืม คุณนันตาสวัสดีค่ะ คุณมนทาเดินไทย น้องดำรงสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อ่า มาตาม ปิติอ่ะสวัสดีนะคะ ป้าอยู่กับใครคะ อยู่กับน้องปุ๊นะคะปุ๊ปุ๊ อ่าคุณแม่สุซาน่าสวัสดีค่ะ คุณมนทาเรือนไทย สู้ๆต่อไปนะคะ อดทนต่อไปค่ะ คุณ นิด ป้าขึ้นไลฟ์แล้วไปหา อะไรนะ อ๋อ ป้าขึ้นไลฟ์แล้วไปหาป้าก่อน อ่า นะคะ ถ้าข้าไปเลยนะคะ กดให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าสงสัยนั่งนั่งรถกันไลฟ์ไปด้วยเหรอคะ ไปให้กำลังใจป้ากันนะคะ เอฟ ซี จ๋า
คลิปนี้เรามาแชร์ไอเทมที่ครีเอเตอร์ต้องมีกันครับ เริ่มจากหูฟังตัวนี้กันเลย
พี่น้ำนิ่งสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณน้ำนิ่งบอกว่าคุณมนทาสวัสดีนะคะ ป้าแตนขึ้นไลน์แล้วนะคะตีไปดูป้าแตนขึ้นไลน์กันก็ได้นะคะอืมให้กำลังใจป้าเยอะๆคุณเฮียงสวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านอยู่กับสาวปานใช่ไหมคะวันนี้สาวปานนอนคนเดียวนะฮะป้าท้ายบ้านนอนกับปุ๊นะอืม คุณประหยัดสวัสดีค่ะ ยังรักและอ่าให้กำลังใจลุง ตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะ คุณเครือวันอ่า ป้าแล้วไม่มีทนายเลย เหรอคะ อ๋อมีเขามีทนายทนายประกันยังอยู่นะคะ อืมเราก็ไม่รู้ว่าอ่าคดีอ่ะมันมีทนายเยอะ เพราะทนายอะไรมั่งป้าที่บ้านก็ไม่เข้าใจนะอืมเพราะว่าตอนที่ป้าที่บ้านเข้าไป อ่าประกันตัวลุงนะยังมีป้าที่บ้าน อ่า ปุ๊ อะไรนะ สาวปาน เนาะแล้วก็เราไม่แน่ใจอีกคนหนึ่งจะเป็นเบามืดหรือเปล่า เบามืดหรือเปล่านะ คุณบัวทองสู้ๆ กำลังใจ ลุง ลุกขึ้นสู้ ละครยัง มีหลายตอนค่ะ คนไม่ผิดต้องสู้ค่ะ ใช่ค่ะ คุณยายแดงสวัสดีค่ะ ป้าคืออะไรอยู่นะคะ เอฟ ซี ให้กำลังใจป้านะคะ คุณอุสานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่น้อยเดนมาร์ก คุณย่าแดงสวัสดีนะคะคุณตันใจสวัสดีค่ะคุณทองดีสวัสดีค่ะ ป้าแดงป้าแดงปวดหัว ต้องขอโทษแดง มิอาจ เข้าดู ได้ปวดใจ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบอกตรงๆสงสารลุงมากค่ะ วันนี้ คุณคุณสมรอ่าส่งกำลังใจ ให้ กับลุงค่ะ คุณจินนี่สวัสดีค่ะ คุณลำจวน ป้าไทยบ้านอยู่ไหน อยู่ที่มุกดาหารนะคะ ป้าไทยบ้านอยู่มุกดาหารนอนที่เดิม เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณหกโมงเช้า เราก็จะซื้อข้าว อ่าไปให้ลุงนะ อืม คุณนวลจันทร์สวัสดีค่ะ คุณปั้มปั้มเจอข่าว ลงไปดูเลื่อนผ่าน อ่าทำใจไม่ได้ อืม ข่าวเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาจะไม่ซูมเห็นลุงแบบโบกมืออะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้นะ ทั้งๆป้าที่บ้านก็ก็ยืนอยู่ อ่าสมมตินะ อ่ารถจะมารับ เราก็ยืนอยู่ไม่ไกลนะ เออแล้วเราก็ไม่รู้ว่า อ่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาซูมได้ขนาดนี้นะ เราไม่รู้จริงๆ คุณเอมอนบอกว่าใช่ไหม คุณเอมอนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนค่ะ คุณมนวิภานะคะ สวัสดีนะคะ คุณนวลจันทร์บอกว่าป้าท้ายบ้านเป็นคนจังหวัดอะไรคะ ป้าท้ายบ้านเป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สาวเชียงใหม่สวัสดีค่ะ คุณยาย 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 คุณยายอะไรเนาะภาษาอังกฤษ
ยายวันดี
สงสารลุง จับใจค่ะ คุณย่าแดงบอกว่าป้าไทยบ้าน อ่าอยู่เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ ใช่ค่ะ เราจะอยู่กลับบ้านไปพร้อมลุงพรุ่งนี้นะ คุณป้าคุณเหรอคะ สวัสดีนะคะ คุณอนัญญาสวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สงสารลุงพลเป็น เป็นกำลังใจให้ลุงพลและยูทูบเบอร์ที่อยู่นาทุ่งนาทุกคนนะคะ สู้ๆ ขอบคุณนะคะ คุณรัตนานะคะ สวัสดีนะคะ คุณธัญญายารัตน์นะคะ สวัสดีค่ะป้าที่บ้านอยู่กับใครคะ สงสารลุงป้ามาก อ่า ตอนนี้อยู่กับปุ๊นะคะ เออ ป้าแตนกลับบ้านหรือคะ ใช่ค่ะ ป้าแตนกลับบ้านนะคะ คุณเวเวนะคะ ใช่ไหมคะ คุณสุเดนะคะ สวัสดีนะคะ คุณปั้มปั้มบอกว่า ป้าแตนกลับจำปาดงพรุ่งนี้ น่าจะมาใหม่ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้ป้าจะกลับไปคุยกับน้องนะ กับน้อง คุณลำจวน อ่า ป้าสงสารลุงจับจังเลยนะคะ คุณป้าเตี้ย สวัสดีค่ะ คุณนานะคะ คุณอะไรเนาะคุณนา สวัสดีค่ะ ป้าที่บ้าน สวัสดีค่ะ คุณป้าเตี้ย สวัสดีค่ะ คุณมนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนคะ ป้าไทยบ้าน อยู่ที่โรงแรมค่ะ คุณป้อมดี แอนแม่ดากลับยัง ป้าดากลับ เออเออใช่ใช่รถลุงมี อ่ารถรถป้ามีแม่ดาด้วย มีป้าดากลับแล้วนะป้าดากลับ แอนอยู่ยายสมอนอยู่เสืออยู่นะคะ คุณรัตนา เยี่ยมแล้วก็สู้ๆนะคะ ป้าไทยบ้านอย่าทิ้งลุงป้านะ โอ้ไม่ทิ้งหรอกค่ะ อยู่มากันมาตั้งนานเนาะอืมอ่า คุณดีแท็กสวัสดีนะคะ คุณโสภีสวัสดีค่ะ ใครใครขับรถตู้เบามืดค่ะ คุณป้าคุณนะคะ ลุงได้กินข้าวหรือเปล่า ได้กินนะคะ พี่เสือซื้อเอามาให้แล้วปุ๊เอาข้าวมาให้แล้วก็เอาไปให้เขาเอาข้าวไปให้ลุง ได้กินอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะไอตีสวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ขอบคุณนะคะ
จะตอหรือจะตอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงก็ได้กลับบ้าน แล้ว อย่าเครียดกันเนาะไม่ได้เครียดนะคะ แต่คุยก่อนนอนนะ <laughs> คุณฟ้าจารีคุณฟ้าลียานะคะ สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะ ป้าที่บ้านง่วงนอนมากกว่า เดี๋ยวป้าที่บ้านไลฟ์แค่อ่านี้เนาะ เข้าไปดูป้าแตนกันเลยนะคะทีเนาะป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมเออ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  ป้าแตนกลับมาวังปู่ หรือเปล่า กลับค่ะตอนนี้ป้ากำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะคะ ไปให้กำลังใจป้าเยอะๆนะคะดีเยอะๆเยอะๆไปกดไลค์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 ให้ป้าไอ้สวนผักเยอะๆนะคะ ไปที่บ้านก็เห็นป้าคือไลฟ์ก็เดี๋ยวจะไปดูไลฟ์ป้าเหมือนกันนะคะ คุณมวลจันทร์สวัสดีค่ะ จ้าบ๊ายบายคุณแม่ซูซาน่า อ่าไปหาช่องป้าแตนเลยนะคะอืม มีคนดูสี่ร้อย โอ้มีคนดูสี่พันเหรอโอ้ยอ่ะเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ไปดูป้าด้วยนะคะ เอฟ ซี ขาเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่นะคะไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ ไปให้กำลังใจป้าเยอะๆนะคะ เอฟ ซี